บทที่เก้า เจ้าของร่างสูงในเสื้อเชิ้ตสีกรมท่าเลื่อนมือขึ้นจับเข็มขัดหนังเหนือกางเกงสแล็กจัดแจงตัวเองให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยเสยผมชี้ฟูให้เรียบลงด้วยเจลใส เปลี่ยนจากแว่นกรอบหนามาเป็นคอนแทคเลนส์ ค่อยปิดประตูไม้สลักลายสวยลงเบาๆคุณป้องจะทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ป้าจะได้เตรียมสำรับอีกที่หนึ่ง เสียงแม่บ้านสาวใหญ่เรียกชายหนุ่มที่กำลังรีบร้อนลงบันไดให้หันหลังมองขวับ ไม่ครับไม่กินผมจะไปนั่งกินหน้ามหาลัยป้าติ๋วไม่ต้องเตรียมเผื่อนะวันนี้ไปแล้วไม่กลับยาวครับ นั่นหมายความว่าคงไม่มีใครได้เห็นหน้าเขาไปอีกสักพักใหญ่ๆซึ่งนับเป็นเรื่องธรรมดา หลังซื้อคอนโดใกล้มหาลัยแล้วไม่มีใครเคยเห็นหน้าค่าตาลูกชายคนโตบ้านเจ้าสัวบูรพากรที่กลับมาเหยียบบ้านปีละ สองถึงสาม ครั้ง คฤหาสน์หลังงามพื้นที่ถึงหกไร่ก่อนจะออกไปต้องผ่านห้องรับแขกกว้างขวางตกแต่งด้วยโทนสีขาวเรียบง่ายทว่าอลังการด้วยโคมไฟระย้าโซฟาหลุยส์และเครื่องเงินในตู้กระจก งานอวดฐานะความร่ำรวยของเจ้าของบ้าน ป้องเกียรติกระชับกระเป๋าหนังสีน้ำตาลเข้มสำหรับใส่เอกสารการสอนของเขาแนบกาย เหยียบย่องผ่านพื้นพรมด้วยถุงเท้าสีขาวด้วยความที่เขาขี้เกียจต่อปากต่อคำกับใครแต่คงเป็นไปไม่ได้เลยที่พ่อแม่จะไม่เห็น จะรีบไปไหนลูกไหนว่าวันนี้ไม่มีสอนไงอยู่กินข้าวกับพ่อกับแม่ก่อนสิ มีธุระครับพ่อไปแล้วครับ พูดพลันก้าวฉับๆไปโดยไม่เหลียวหลังทั้งคุณพ่อที่นั่งจุดซิก้าไขว่ห้างหน้าจอโทรทัศน์ขนาดใหญ่เท่าโรงหนังคุณแม่เดินตามมาถามถึงหน้าบันไดบ้านที่มีประตูบานสูงใหญ่จรดเพดานเรื่องนัดบอดอะไรสักอย่างเขาก็ไม่ฟัง นั่งยองลงก้มหน้ายัดเท้าตัวเองเข้าไปในรองเท้าหนังเป็นเงามัน เดี๋ยวสิตาป้องวันนี้น้องอยู่บ้านนะหนูนารีเพื่อนน้องจะมาทานข้าวเย็น ไม่ว่างครับแม่ผมต้องกลับไปเตรียมเอกสารการสอนแต่แม่ คราวที่แล้วแม่ขอให้ผมไปตามเรื่องนายปัดให้น้องวิผมก็ไปให้แล้วนะครับคราวนี้ผมขอ ครั้งหนึ่งก็พ่อแม่นั่นแหละที่บอกให้ลูกชายไปคุยเจรจากับเจ้าของร้านเบเกอรี่ ให้เลิกยุ่งกับปัทพล แต่เขาดันใจเสาะ ไม่กล้าเข้าไปคุยกับเธอสักทีพอไปนั่งกินเค้กบ่อยเข้าดันตกหลุมรักคนทำเค้กเข้าให้อีก ไม่มีใครรู้เรื่องนี้นอกจากเจ้าตัวที่ยืนหน้าทะมึงทึง ป้องฟังแม่ก่อนนะลูกไม่ฟังครับผมไม่สนใจผู้หญิงที่แม่เลือกใครเลือกให้ผมก็ไม่เอาถ้ายังพูดไม่รู้เรื่องอีกผมจะไม่กลับบ้าน ไปนะครับสวัสดี แล้วยกมือไหว้ปลกๆก่อนเดินอาดอาดไป เสียงทอดถอนหายใจยาวดังจากคุณพ่อคุณแม่ที่ไม่อยากจะเซ้าซี้ให้ผิดใจกันอีก ธรรมดาลูกทั้งสามคนมีนิสัยเอาแต่ใจ ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่เพราะถูกเลี้ยงดูมาอย่างลูกคนรวยสปอยสุดๆนิสัยดีที่สุดในบ้านคงเป็นด็อกเตอร์หนุ่มทุนเรียนดีรัฐบาลทว่าการเรียนจบมาด้วยเงินของตัวเองนั้นทำให้เขาไม่แคร์ใคร ป้องเกียรติหยุดยืนในโรงรถที่สามารถจอดรถได้ถึงยี่สิบคัน ตามองกุญแจหลายชุดรายเรียงบนฝาผนังเกือบที่จะเลือกรถยนต์คันอื่นไปทำงาน ยืนเอามือแตะคางมองไปมองมา ในที่สุดก็หยิบกุญแจรถของตัวเองออกมาจากกระเป๋าหนังสีดำ สปอร์ตคาร์นับสิบจอดเรียงรายสลับสีอวดรูปโฉมงามตามความแพงของมันเหมือนเปิดโชว์รูมรถยนต์ รวมมูลค่าหลายร้อยล้าน แน่นอนว่านั่นมันไม่ใช่รถของอาจารย์ ฟอร์จูเนอร์เป็นรถของป้องเกียรติ มันใช้งานได้ดีสำหรับเขาและเป็นเจ้าของร้านเบเกอรี่สาวที่ไม่ใช่คนถือตัว ไม่สนใจเรื่องความโก้หรูเงินทองของนอกกาย ใบหน้าหล่อเหลาเผยรอยยิ้มสดใส เพียงนึกถึงแก้มแดงซ่านซึ่งมักเกิดขึ้นต่อหน้าเขา ทว่าทันใดนั้นเอง อีพี่ป้องอีพี่ป้องโว้ย เสียงแหลมเล็กหยุดความคิดและอารมณ์แสนหวาน ป้องเกียรติส่ายหน้าหัวเสียทันทีที่ร่างบางในเสื้อเอวลอยกางเกงขาสั้นเต๋อกระแทกเท้าปึงปังมายืนข้างๆทำไมต้องเรียกเสียงดังเรียกธรรมดาก็ได้ เรียกไม่เคยได้ยินแล้วเรียกพี่เคยหยุดหรือเปล่าเดินดุยดุยเป็นเขมรไล่ควายจะรีบไปไหนฮะ ว่าในสีหน้าชิงชังรังเกียจยกมือขึ้นเท้าเอวเห็นผัวหนูไหม ไม่เห็น ผัวแกฉันจะไปเห็นเหรอทำไมไม่เฝ้าไว้ดีๆล่ะเอาโซ่ล่ามไว้สิ ไอพี่บ้า ก็พูดจริงผัวใครที่ไหนใครมันจะไปเห็นผัวแกมันก็ต้องอยู่กับแกมาถามคนอื่นหาพระแสงอะไรเว้นแต่ว่าเขาไม่อยากอยู่กับแกเพราะสันดานแบบนี้ไง พูดจบ ชายหนุ่มก็รีบกระโจนขึ้นรถ ปิดประตูใส่หน้าน้องสาวที่ยืนชี้นิ้วด่ากร้าวเสียงดังเหมือนคนเสียสติปลายเท้าเหยียบคันเร่งแรงออกจากโรงรถ ตุบ เสียงของแข็งที่ลอยมากระทบลงบนกระจกพาตาคมมองขวับตามจอมอนิเตอร์ของกล้องรอบตัวรถ พลันกรามแกร่งขบกันแน่นเป็นสันนูน ไม่ต้องเดาเลยไม่ใช่มือถือก็คงจะเป็น รองเท้าส้นสูง โอ๊ยอีวิอีน้องบ้ารถเป็นรอยหมดแล้วเนี่ย เจ้าของร้านคนสวยนั่งจิบชาด้วยท่าทางสบายๆในเดรสลายดอกไม้ความยาวประหน้าขา ต่างหูสร้อยข้อมือดอกไม้ลวดลายเข้ากับเค้กในตู้แช่เย็นที่แต่งแต้มด้วยครีมสีสันสดใส ป่าวิมลมานั่งกินกาแฟในตอนเช้า ค่อนข้างแปลกใจกับท่าทางเฉยๆชิวๆขณะไล่สายตามองเพื่อนแต่หัวจรดเท้า แหมหน้าตาเพื่อนฉันนี่ดูดีจังแต่งตัวสวยขึ้นทุกวันได้ข่าวว่ามีอาจารย์มาจีบหรือคะ คนคุยกันเฉยๆแลกเปลี่ยนทัศนคติเขาชอบวาดรูปสวยๆให้ฉันน่ะ อาจารย์คนไหนวะแกสอนคณะอะไรทำไมฉันมาทีไรไม่อยากจะเจอ อาจารย์ป้องเขาสอนคอมผู้เขียนโปรแกรมอะ แกโหดมากเลยนะนักศึกษาเกรงใจกันทุกคนเขาชอบมาช่วงบ่ายๆแกไม่อยู่ไงวิไปเข้างานซะก่อน ตกลงเป็นอะไรกันแน่ยะ คนถามยกมือขึ้นป้องปาก ตรงข้ามคนที่มีรอยยิ้มขึ้นมาโดยไร้สาเหตุ เนสราค่อนข้างถูกชะตากับอาจารย์หนุ่มเธอสนิทสนมกับเขามากขึ้นในทุกวัน บทสนทนาของเธอและเขามักเป็นไปอย่างธรรมชาติ เขาแวะมาหาเธอพานั่งรถไฟฟ้านั่งเรือบ่อยๆมาวาดรูปให้ในสวนด้านหลังร้าน ทานขนมเค้กที่เธอทำทุกเมนู แม้แต่โกโก้สตรอเบอรี่ปั่น ที่เขาไม่ชอบนัก เพราะเป็นคนชอบกาแฟดำขมๆมากกว่า เธอรู้ว่าเขาก็แค่พยายามเอาใจเธอ ไม่ว่าอะไรที่เธอขอให้ลองชิมในร้านเบเกอรี่ซึ่งเคยปกคลุมด้วยหมอกทะมึนจึงมีสีสันสดใสขึ้นมา สำหรับเธอแล้ว อาจารย์ป้องเป็นหนุ่มค่อนข้างนิสัยดีคนหนึ่ง ยังเป็นที่หมายปองของสาวน้อยใหญ่ซึ่งเธอคิดว่าหากนิ่งนานไป รถไฟขบวนสุดท้ายคงได้มีชวด แต่การพูดคุยกันไปก่อนน่าจะดีกว่าเธอคงไม่อยากก้าวพลาดอีกซ้ำสอง เป็นเพื่อนรุ่นพี่อะไรประมาณนั้น เป็นลูกค้าที่ชอบมานั่งกินเค้กไม่มีอะไรนี่ปากบอกไม่สนิทแต่นับพี่นับน้องแล้วให้ตายเถิดนางเนยได้ยินน้องพลอยบอกว่าตีเนิร์ดหล่อมากกรีดกราดกันใหญ่ตกลงว่ากิ๊กใหม่แกใช่ไหมยะ กิ๊ก คราวนี้เป็นเธอต้องตกใจจนสำลักน้ำชาจากแก้ว วางมันลงเบาๆบนโต๊ะกระจก แล้วเอื้อมมือไปหยิบทิชชู่ขึ้นมาเช็ดขอบปากด้วยท่าทางสมเป็นกุลสตรี แกจะมาเซาซีฉันทำไมเนี่ยยายวิตัวแกเหอะวันๆทำแต่งานเมื่อไหร่จะมีแฟนมีคนคุยกับเขา ไม่มีอ่ะไม่รีบเบื่อผู้ชายนี่ถ้าเจอซื่อๆใสๆแบบพี่ ปลายเสียงเงียบกริบพอเผลอลืมตัวพูดเรื่องที่อาจทำให้เพื่อนไม่สบายใจ ป่าวิมลยิ้มเจือน เกือบจะได้เปลี่ยนหัวข้อสนทนาหากอีกฝ่ายไม่วกเข้าเรื่องเดิม ไม่ซื่อหรอกพี่ชายแกหนักกะล่อนถ้าซื่อจริงเขาจะไม่แต่งงานกับผู้หญิงคนอื่นไม่คบซ้อนแต่จะทำอะไรตรงไปตรงมาแบบฉันตื่นมาเปิดร้านขายของเย็นกลับบ้านนอนพักผ่อนจะได้มีแรงทำงาน ผู้ชายบางคนยังคงทำให้เนศราสิ้นหวังในความรัก ทว่าการเลิกราของชายหญิงคงเป็นเหมือนคู่อื่นๆ ทุกอย่างมีหนทางของมันระยะเวลาที่ผ่านไปสักพัก หลายคนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงนอกเหนือจากเรื่องการแต่งตัวและกลับมาดูแลตัวเอง เธอตัดสินใจจ้างผู้จัดการร้านคนใหม่มาดูแลร้านเพื่อที่จะมีเวลาทำอะไรมากขึ้น ติดต่อโรงทำขนมปังเพื่อทำแบรนด์ขายออนไลน์ทางอินเทอร์เน็ต ยังพูดถึงการขยายกิจการทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอแค่ตื่นมาอบขนมเค้กไปวันๆไม่ใช่คนทะเยอทะยานขนขวายอยากได้อยากมีเหมือนคนอื่นเขา แค่เคยคิดว่าที่มีมันพอแล้ว ก็แค่เคยคิด หญิงสาวใช้เวลาคุยกับเพื่อนไม่นานนักพอผู้จัดการร้านมาเข้างานจึงได้โอกาสไปทำธุระเรื่องเอกสารข้างนอกก่อนกลับเข้าร้านอีกรอบ ซึ่งเธอเห็นว่าเพื่อนยังไม่ไปแต่นั่งกินขนมเค้กซื้อกาแฟเพิ่มอีกแล้วกับคนมาใหม่ รอยยิ้มบนวงหน้าหวานหายไปในทันทีเพียงโต๊ะว่างเปล่าถูกเติมเต็มด้วยความรู้สึกแสนหวาน มากพอกับความเจ็บ สีหน้าไม่เป็นสุขใต้เชิ้ตสีครีมอ่อนกางเกงขาลอยเต๋อสีดำ ขอบตาคล้ำต่างจากเจ้าบ่าวแสนหล่อเหลาที่เธอพบในงานมงคลบอกว่าเขาไม่ได้มีความสุข เนย ตามสบายนะคะพี่ปัดมีอะไรสั่งทานได้เลยนะเนยยินดีต้อนรับเหมือนเดิม ในท่าทีห่างเหินหลังจากที่เธอตัดสัมพันธ์เขาไม่มีเหลือเยื่อใย ปัทพลรู้สึกผิดมาตลอดและเขาตั้งใจมาขอโทษ ทว่า เขาจะอ้าปากพูดเธอก็แทรก ลูกค้าเยอะนิดนึงมีธุระอะไรรบกวนทิ้งข้อความไว้ในไลน์เนยนะบอกผ่านยายวิก็ได้ขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ เดี๋ยวสิเนยพี่มีเรื่องจะคุย ลุกขึ้นเดินตามไปในทันทีแม้น้องสาวจะเรียกปรามก็ไม่ฟัง ทันใดนั้นเองกำแพงมนุษย์เข้ามากั้นกลางระหว่างเธอกับเขาอย่างไม่สนใจใครมาก่อนมาหลัง ตกใจแล้วหนึ่ง เป็นเจ้าของร้านที่เงยขึ้นมองตามความสูงของชายตรงหน้า ใบหน้าหล่อเหลาไร้แว่นกรอบหนา เผยในตาสดใสใต้คิ้วเข้มขนานคู่กัน สะกดสายตาทุกคู่ของสาวๆในร้าน ยุ่งหรือครับ เนศราสายหน้าไวๆ ไม่ยุ่งค่ะ คนคุ้นเคยกันยังแอบซ่อนบางอย่างไว้ข้างหลัง ให้เธอสงสัยอยู่ครู่ ก่อนจะเลื่อนมันออกมา พี่ผ่านร้านดอกไม้เมื่อเช้า ช่วยรับมันไว้ได้ไหม เออ ค่ะ ขอบคุณนะคะ รอยยิ้มเอียงอายของเธอไม่ปิดบังความรู้สึกเลย ไม่ใช่เพราะอยากประชดใคร แต่เพราะดอกกุหลาบแดงช่อโตช่อเดียว เท่านั้นจริงๆ